อ๋อเบอร์
Pora Paroi ค่ะปู่
พรพารวยอ๋อ
ค่ะปู่
<laughs> จำเบอร์มาได้
ค่ะ
019
ค่ะ ค่ะ อันคันสิโทรไลน์ก็ย้ายมาใส่เครื่องนี้นะปู่ค่ะสิโทรไลน์เพราะว่าอยู่ตรงนี้ตอนนี้คลื่นบ่มีไหมค่ะปู่
ครับแต่ว่าคือกันเด้ห้าลังเตียน โทรศัพท์ของปู่มันขึ้นเกือบบ่ได้นอนไลน์มันเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้น
ว้าวเลขเข้าเต็มๆเนาะปู่เนาะเข้าตัวเน้นพร้อมไหมค่ะปู่
เออ เข้าตัวเน้น83ก็เลยส่งผลบางที่นี่เฮารับสายกับผู้หญิงสายซ้อนเขามาโทษตรงเขามาโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
มหันตภัยทางมลภาวะแต่
<laughs> ข้าน้อยก็ปล่อยจังซั่นล่ะปู่ปล่อยเบอร์โทรของปู่ไปเบิดแล้วค่ะก็เลยบ่ใครมีคนโทรมาทางพรปานใดค่ะก็สิโทรหาปู่พุ่นล่ะโดยตรงค่ะ
ครับ กับเบาบางทางที่นั่นก็เข้าใจแหละก็เลยเบาบางแต่ก็ดีฉันรู้สึกดี
ค่ะ
รู้สึกดีอ้าวงวดนี้เฮาก็มาว่ากันต่อเดินก้าวต่อไปสิ่งที่ผ่านไปก็ขอให้เป็นประสบการณ์เนาะรู้บ่
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะปู่
เอาเลขวิ่ง2ตัวมาตัวชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้า
ค่ะโอ้ย
บนล่าง
ค่ะสมฉายาปู่สมฉายา
บนล่างไม่สนดับนะแล้วก็ไม่ได้ไปท้าใครเด้อ
กิน ค่ะ
ก็เว้าคำเก่าคือเก่า2ตัวมาตัวชัวร์1,000,000%บนบวกล่าง
ค่ะบนบวกล่าง
สามารถย้อนกลับ ไปได้ จะย้อนกลับเป็นปีกับก็ได้
ค่ะ
ว่ามันหลุดบ่หรือว่ามันหลุดจากเทียหรือมันเข้าบนลงล่างให้ล่างออกบนจากเทือ
ค่ะ
นะ สำหรับเลขวิ่งนะเฉพาะเลขวิ่งนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ก็เข้า83ปรากฏว่า83มันก็มีแต่บางคนก็จะเล่นทั้งบนทั้งล่างเนาะบ่มันก็ได้ได้น่ะนะ
ค่ะ ค่ะปู่ ค่ะเพราะมันเข้าตัวเน้นนะปู่เข้าตัวเน้นเขาเจ้าก็ต้องบวกอยู่แล้วจังซี่นะคะปู่
ก็ แล้วก็มีตัวเน้นพร้อมเอางวดนี้ก็ เลขวิ่ง2ตัวที่ว่านก็คือ6กับ7
6กับ7ค่ะ
ครับ6กับ7แล้วก็มีให้ไล่ให้พร้อมเด้
ค่ะ
เกิดจากประสบการณ์เด้
ค่ะ
7 บนผู้นี้
7บนเนาะปู่เนาะ
7บน พร้อมกับเลขประกบคู่มีน้ำกันอยู่4ตัวเพื่อจะเอามาประกบกับเลขวิ่งแหม
ค่ะ
ที่แน่ๆเขามีเลขวิ่งแม่นๆอยู่ในมือเราตัวนึงเนี่ย
ค่ะ
ภายใน2ตัวเนี่ย
ค่ะ
เลขที่มาประกบจับคู่เป็นเลข2ตัวก็คือ เลข1เลข2เลข 5แล้ว
ค่ะเลข 1เลข 2เลข5เนาะปู่เนาะ
เลข9 แล้วก็เลข9เด้
ค่ะ
งวดนี้สูตรมันได้4ตัวที่เลขประกบคู่
ค่ะ
ก็1 2 5 9นี่แหละมาจับใส่กับ วิ่ง6วิ่ง7นี่แล้ว
ค่ะวิ่ง6วิ่ง 7 วิ่ง6วิ่ง7เดี๋ยวปู่เด้อเลขาเพิ่งได้ปากกาค่ะวิ่ง6 วิ่ง7เนาะปู่เนาะค่ะ
บนล่างมาได้เนี่ย ครับ ก็มาประกบคู่กับเลขประกบคู่ของมัน4ตัวก็เป็น61 62 65 69นี่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็กันเป็นเลข7เนี่ยใบก็71
เลข
72 75 79นี่ละ
ค่ะถ้าเป็น7ก็71 72 ค่ะขอเวลา
75 79
ค่ะ
ก็ตั้งที่ได้ส่งรูปให้แอดมินเบิ่งหั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็มีให้ไลน์ให้พร้อมเนาะแล้วก็
ค่ะ
เลขวิ่งนี่เด่นเด่น7เด้อ
ค่ะวิ่งเด่นที่เกตนะคะปู่เนาะ
แมนแมนงวดทั้งวันเห็นบ่ เลขตัวที่สองเลขวิ่งตัวที่สองของปู่ทุกงวดเลยงวด
ค่ะ
94ก็มันก็เป็นเลข9กับตัวที่สอง
ค่ะ
วิ่งตัวที่สองงวดว่างหันกับ7กับ8มันก็เป็นตัวที่สองมันก็มาบนงวดนี้กับตัวที่สองก็คือ7
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเด่นบนเด้อวิ่ง7เด่นบน7 เด่นบนแล้วก็
ค่ะ
จะได้ทำการ แยกบนแยกล่างให้เลยโดยเอา7นี่ละไปไว้ข้างไว้ข้างเทิงนั่นละ
ค่ะ
71 72 75 79เป็นเลขบน
ค่ะ
แต่ว่า เน้นส่วนตัวมัก71กับ72เด้
ค่ะ71กับ72เนาะค่ะปู่เนาะ
บัดนี้ เลขคันแม่นเลขล่างมันก็เป็นเลข6อยู่แล้วบ่ล่ะกับ 61 62แล้วเลขติด1ติด2นะว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นทั้งเบิดเด้ทั้งบนล่างนี่ไอ้71 72 75 79เป็นทั้งหมดทั้งบนนี่
ค่ะ ก็คือ
บนแต่ว่า เน้นส่วนตัวก็คือเลขติด1ติด2เท่านั้น
ค่ะปู่
ล่างก็เลขติด1ติด2กับ61 62เนี่ยแต่มันก็มีนำกันทั้งเบิด4คู่แม่นบ่ล่ะ 61 62 65 69กับมักส่วนตัวก็เลขติด1ติด2นี่ล่ะ61
ค่ะ
62เลขล่างก็ดี
ค่ะ
<laughs> ก็ได้พบพ่อ ศิษยานุศิษย์หรือว่าโยมพ่อแม่หรือว่าบ่สิเป็นฝ่ายครูบาอาจารย์ฝ่ายคณะสงฆ์ก็ดีก็ คนเก่าๆก็ได้กลับขึ้นมาก็รู้สึกได้หวนขึ้นบรรยากาศดังเดิมก็ดีใจนำ
ค่ะปู่
ดีใจนำผู้ที่ ดีใจนำสำหรับ FC ผู้ที่มีความ ชาญฉลาดในตัวนำรู้จัก สื่อทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
ผู้ลางคนเครื่องนึงก็บูไปเด้ บูเด้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยอยาก เฮ็ดคือปู่ว่าในคันว่าเขาจ่ายเครื่องแล้วบ่พากันซื้อก็มีเด้
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้กำหยังติดมือจักอย่างกำอากาศมาซื่อๆก็มีก็บ่เป็นหยังก็สู้ใหม่ก็บ่ทันได้เชื่อมั่น
ค่ะ อืม ค่ะ
อันสิเอาเลขวิ่งของปู่ไปจับกับใส่สูตรของเจ้าของแล้วหลายคนก็สิเป็นเซียนอยู่เด้เซียนซุ่มมันนะ
ค่ะ
สิเป็นเซียนซุ่มหรือบางที่กำลังเป็นอาจารย์เปิดใหม่ก็เอาไปจับคู่กันลองเบิ่ง6กับ7เนี่ย
อืม
6กับ7 แต่ว่า
ค่ะ
ปู่เน้นแนวทาง แนะนำแนวทางมาว่า7นี่เด่นบนเด้อ
ค่ะ
กลายเป็นเลขบนไปเลยล่ะกลายเป็นเลขบนไปเลยส่วนผู้ใดที่ซื้อทั้งบนทั้งล่างก็แฮ่งดี
อืมค่ะ
แฮ่งดีถ้าวิ่งก็วิ่ง7บนล่างไปเลย
ค่ะถ้าวิ่งเก็ตบนล่างนี่สโลแกนปู่วางได้ก็ค่ะสโลแกนปู่ก็คือ
นะ ก็ เลขวิ่ง2ตัวมา1ตัว ชัวร์1,000,000% มีแต่กินกับเจ้าไม่สนดับนะ
ค่ะสโลแกน มีแต่กินกับเจ้า ชัวร์1,000,000%มีแต่กินกับเจ้าเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
สองตัวมาตัวแหมชัวร์1,000,000% มีแต่กินกับเจ้า
ค่ะ
<laughs>
มักมักค่ะปู่ <laughs> มักสโลแกนปู่
เอา กินกับเจ้ากินกับเจ้าบ่ซั่นน่ะเจ้าว่าเอา
แม่นปู่แม่นมันถูกต้องนะปู่ก็สิมักนี่บ่แม่นหยังเด้มันถูกต้องค่ะ
อ้าว มันอยู่ตัวกับได้กำไรได้มันบ่ล่ะ
ค่ะ
ข้อยว่าได้กำไรเป็นเหล่าหลายแม่นสิบาทละ35ก็ซ้ำเด้
ค่ะ ค่ะขาน้อยมักตัวนี้ล่ะปู่มีแต่กินกับเจ้ากับได้กำไรนี่ล่ะปู่
แม่นบ่ มีแต่กินกับเจ้าเนาะโอ้ย
อืม
มีแต่กินกับเจ้าเนาะลองมึงน่ะผู้ใดบ่เอาก็สิว่าจังไดเนาะกินกับเจ้าแหม
ค่ะ
บ่มีเสียแหมแม่นบ่น่ะ
ค่ะค่ะปู่
แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดามันอยากได้เงินก็เอาเงินไปต่อเงินมันจะได้นกก็เอานกไปต่อนกแม่นบ่
ค่ะ
มันก็ของฟรีมันไม่มีอยู่ในโลกอะนะมีอยู่แต่มันหน่อยเห็นไหม
ค่ะปู่
มันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนเขามามันอยากได้ลอตเตอรี่ก็ต้องเอาเงินให้เขาไปมันบ่ผู้ขายเขาก็สิดึงให้เฮามามันบ่ล่ะ นั่นแหละไปจังซี่ล่ะ
ค่ะปู่
จังรัฐบาลจังซี่เขาบ่ให้มาซื่อๆเด้คันบ่ซื้อสลากเขาอะ
ค่ะ
มันก็บ่มีของฟรีนั่นล่ะ
ค่ะปู่
แต่ว่าตัวเลขแนวทางของ พร พารวยก็ดีของปู่ซุ่มเงียบนี่ก็ดี
ค่ะ
ฟรีเด้ฟรีเด้
ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ค่ะ
บอกฟรีเด้นี่
ค่ะปู่
บอกฟรีเด้นี่ส่วนที่มีน้ำใจนี่นะก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
พิจารณญาณของแต่ละบุคคลดอกบ่มีการบังคับกันใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วก็ บ่ได้สนับสนุนออกไปนอกลู่นอกทางว่าให้ไปทำสิ่งผิดกฎหมายบ่เคยอันนี้เป็นสื่อถ้าเป็นสื่อกลางเพื่อเป็นแนวทางหยิบ จับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อ
ค่ะค่ะปู่ค่ะ
เอาขอให้ทุกคนจงโชคดีแล้วก็ขอให้ มั่นใจถ้าหาก ผู้ใดชอบก็ให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ คันผู้ใดแน่ ก็ให้ย่างนับ กดปูมาดูสำหรับเลขสูตรของปูงวดนี้เอาเจริญพร
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะหน่อยสาธุสาธุเจ้าค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะของปู่ซุ่มเงียบเนาะค่ะเมืองหนองบัวลำภูเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะปู่ฟันเด็ดปล่อยแล้วต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ว่าเลขวิ่งของปู่นี่บ่มีขาดทุนค่ะมีแต่กินกับเจ้ามั่นใจ1,000,000%นะคะพี่น้องค่ะมีแต่กินกับเจ้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่ง6กับ7เนาะค่ะ เด่นบน7เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตัว7นี่คือเด่น มักคักนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะจับคู่ล่างก็สิมี61 62 65 69ค่ะพี่น้องค่ะ เน้นที่61กับ62ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ สำหรับเลขบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขบนเด่นที่ 71 72 เนาะค่ะ 75 79 ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็เด่นที่ 83 38 เนาะค่ะ ก็มา 83 แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างออกบนเนาะค่ะ จังใดก็ซื้อสลับกลับไปกลับมาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จังใดก็ตัวเลขทุกตัวลองเอาไปพิจารณาเบิ่งซอยกันเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบ หรือว่าถ้าตรงจิตตรงใจพี่น้องป้องปายก็ค่อยลงทุน ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปจังซี่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีหมาน มีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะ ก็ได้นำเสนอมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ถืกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์เด็ดอาจารย์ดังอยู่ไสเนาะค่ะ แอดมินก็อยากได้นำมาฝากมาต้อน อยากให้พี่น้องทุกท่านมีโชคมีชัย มีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะ ดีกว่าเดาค่ะพี่น้องค่ะ ดีกว่าเดาเนาะค่ะ เฮามีครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาเป็นแนวทาง เฮาก็ดีกว่าเฮาเดาสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อย่างน้อยๆก็มีหลักเลขมาจังซี่ ถ้ามีตัวใดที่เฮามักเป็นพิเศษ เฮาก็ค่อยประกบคู่กันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก่อนสิลงทุน ก่อนเฮาสิหยิบจับลอตเตอรี่ เฮาก็พิจารณาให้ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เวลาถืกเวลาผิดมาก็บ่ได้โทษผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอให้คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองเนาะค่ะ ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ